สุดหล่อแทฮยอง BTS โพสต์ภาพแรกในรอบเดือน แฟนๆ หายคิดถึง
됐다 구나.
สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับหนุ่มคิมแทยองนะคะหนุ่มหล่อสี่มิติแห่งบังทันโซยอนดัน
이러다가 쉬는 것 도 궁금 해하겠 어. 응.
ศิลปินชื่อดังระดับโลก ที่เจ้าตัวค่ะได้มาอัพความเคลื่อนไหวนะคะ แฟนๆ ต่างก็คาดเดานะคะ กันว่าหรือนี่จะเป็นการสปอยหรือเปล่า หลังจากที่หนุ่มแทยองค่ะ ได้ห่างหายจากโซเชียลมีเดียไปสักพักหนึ่ง เนื่องจากปกติแล้วนะคะหนุ่มแทยองก็จะชอบสื่อสารกับแฟนคลับค่อนข้างบ่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นในแอป Weverse หรือ IG ส่วนตัวนั่นเอง โชคดีค่ะที่เมื่อวันนี้แทยอง BTS นะคะได้มาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะบนแอป Weverse และ IG ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะได้ตอบกลับมีอาร์มี่คนหนึ่งบอกว่าคิดถึงเขามาก มีอาร์มี่คนหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความบน Weverse โดยเขาได้โพสต์ว่าแทยองอ่ะฉันคิดถึงคุณหนุ่มแทยองนะคะได้ตอบกลับด้วยอีโมจิเป็นคนโบกมือค่ะ และอีโมจิรูปหัวใจนอกจากนี้นะคะ เขายังได้มาโพสต์บน Instagram ส่วนตัวของเขาอีกด้วย ซึ่งก็มีแฟนๆนะคะ ได้ตอบกลับและกดไลค์กันสนั่นหวั่นไหวกันมากๆค่ะ แฟนๆเห็นแบบนี้แล้วก็หายคิดถึง แน่นอนว่าแฟนๆนะคะต่างก็คาดเดากันว่า หรือว่ารูปนี้นะคะจะเป็นโปสเตอร์หรืองานอะไรสักอย่าง เพราะเป็นเหมือนโปสเตอร์ถ่ายงานค่ะ หรือรูปจากเซตงานอะไรบางอย่างนะคะแทยองมากับลุคโทนดำค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมก็คือมาเต็มมาก ลุคเซอร์ๆนะคะ ผมหยิกหยองดัดลอนเป็นเกลียวค่ะ ใส่เสื้อหนังสีดำแขนยาว อารมณ์ในภาพก็คือออกแนวหล่อเท่ dark dark ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้ขึ้นแท็กคิมแทยองขึ้นหนึ่งในประเทศไทยของเราอีกด้วย ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ